ถามถึงข่าวดี
อะไรนะคะ
เรื่องงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆ
อัปเดต
<chuckles> คือวันที่มีการขอแต่งงานเกิดขึ้นนะคะคือเราเป็นเซอร์ไพรส์มากๆจริงๆแล้วเราก็เลยไม่ได้ plan ไม่ได้ plan ไม่ได้ plan ก่อน
อืม
ใช่ค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าค่ะเป็นปีหน้ายังไม่รีบ
ต้นกลาง
อาจจะเป็นปลายค่ะใช่ค่ะ
มีการพูดคุยหลังจากนั้นเพิ่มเติมไหมครับ
ก็มีค่ะมีแต่ก็เลยแบบคือด้วยความที่ว่ามันเป็นการที่เราเซอร์ไพรส์มากเราไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยก็เลยเหมือนแบบอ่ะโอเคไม่เป็นไรคือเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วก็คือเหมือนเป็นจองตัวเอาไว้ก่อนใช่ประมาณนั้นแล้วก็
แสดงว่าตอน
เคยมีวางแผนเรื่องการแต่งงานไว้บ้างกันไหมหรือ
ที่ขอ
ไม่มี <chuckles>
คุยกันไว้บ้างเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มีเลยใช
แสดงว่าตอ่นที่ขอนี่แฟนยังไม่ได้บอกว่าจะมีการ แต่ง
ไม
งานวาง่แผนกันใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่มีเป็นเซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์เลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ย้อน moment กลับไปตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกยังไงครับงงตื่นเต้นเซอร์ไพรส์ยังไงบ้าง
อืม คือเรียกว่าเซอร์ไพรส์แล้วตกใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เขาพูดยังไงบ้าง
ก็เขาก็เป็นด้วยความก็โรแมนติกแบบของเขาแล้วก็มีเตรียมของอะไรมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเออเปิดมาก็คือมีแหวนอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้
หลังจากนั้นเขา
แต่เราก็
ย
มีแบบว่าแอบเขามีแอบพูดไหมคะว่ากลัวเราจะไม่
say yes เลย
say yes อะไรอย่างเงี้ยวันนั้นน่ะหลังจาก
เขาก็คงกลัวแหละใช่ค่ะ
เออ
แต่ณเวลานั้นเราก็ตอบตกลง
ใช่ๆ
อะไรเป็นสิ่งที่มั่นใจให้แบบเลือก
อะไร
ตอบ say yes
ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะ
คือเอาจริงๆไม่รู้อะค่ะกับคนนี้ตั้งแต่แรกเราก็ค่อนข้างรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับทุกๆครั้งที่ผ่านมาเนาะเรารู้สึกว่าเราเข้ากับเขาได้เรารู้สึกว่าเขารักเราแล้วเขาดูแลเราดีแล้วก็เขาให้เกียรติเราค่ะแล้วก็ให้เกียรติครอบครัวเราด้วยใช
อืม อืม กี่ปีแล้วครับ
่ ปีเดียวเองค่ะ
ปีเดียว
ใช่
คิดว่าระยะ
ก็จริงๆในทุกการตัดสินใจคือคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยดูแลแล้วก็สนับสนุนหมดอยู่แล้วแต่ตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันตกใจพร้อมลูกค่ะค่ะ
แล้วท่านว่ายังไงบ้างคะแบบที่อยู่ดีเซอร์ไพรส์แต่งงาน
อะไรนะ
คุณแม่ว่า
ก็อวยพรนะคะคือทุกคนในครอบครัวก็ช่วยแบบอวยพรว่าแบบเออคือไม่มีใครคิดว่ายิบจะแบบมี moment ของการจะแต่งงานคือตัวยิบเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันเพราะว่าเมื่อก่อนก็รู้สึกว่าแบบเออไม่ต้องแต่งงานก็ได้แล้วก็ไม่รู้สึกอยากแต่งงานไม่ได้อยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระยะเวลา1 ปีที่คบหากันนี้เราก็คิดว่ามันเพียงพอในการเรียนรู้จักกันแล้ว
เรียกว่ามันก็มันการที่คือเวลามันไม่เกี่ยวจริงก็จริงๆอะค่ะเรารู้สึกว่าเขารู้จักเราในความเป็นเราเยอะแล้วเขาก็รับได้ในทุกอย่างที่เราเป็นแล้วเขาก็รักในสิ่งที่เราเป็นจริงๆด้วย
อย่างช่วงเวลาก่อนหน้านั้นอาจจะมีเหตุการณ์แบบว่ารักษาตัวอะไรนิดหน่อยมันเป็นช่วงพิสูจน์ด้วยไหมคะ
ค่ะ อาจจะเป็นยิบว่าอาจจะเป็นช่วงนั้นด้วยค่ะที่มีเหตุการณ์ที่เขาประสบอุบัติเหตุแล้วก็เข้าโรงพยาบาลแล้วก็เหมือนสูญเสียความจำไปในช่วงหนึ่งช่วงนั้นเป็นอะไรที่ยิบว่ามันค่อนข้างเหมือนมันเหมือนอุปสรรคใหญ่ๆอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ ทำให้เราเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองเยอะขึ้นด้วย
ความรู้สึกเราตอนนั้นมันว่างเปล่าขนาดไหนว่าแฟนแบบว่าความจำไม่ตรงนั้นเลย
คือรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ใน Club Friday เลยค่ะ <laughs> แต่ก็รู้สึกว่าดีใจที่เราผ่านตรงนั้นมาได้ แล้วก็รู้สึกว่าเราโตขึ้น เราจริงจังกับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มากขึ้น แล้วเราอยากจะทำให้มันดี
อืม
ในการพิสูจน์รักแท้ด้วยหรือเปล่าในการแบบ
ค่ะ
แต่ก็
ผ่านเรื่องร้ายๆมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือยิบว่า อะไรที่มันเกิดขึ้นมันคงมีเหตุผลในการเกิดขึ้นของมันแหละค่ะ
อืม
เราก็แค่เราแค่ทำสิ่งที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยให้มันดีที่สุด
อืม
แล้วก็ดูแลมันแล้วก็ประคับประคองให้มันดีไปเรื่อยๆแต่กับคนนี้คือเราตั้งใจจะทำให้มันดีแล้วก็สวยงามอยู่แล้ว
อืม
อย่าง
หนึ่งปีที่ผ่านมาตัวนิโคลัสเขาแบบเขามีอะไรที่เปลี่ยนไปมีอะไรที่เซอร์ไพรส์เราตลอดไหมอย่างเงี้ยถึงทำให้เราแบบว่าเออคนนี้แหละ
เขาดีมาตั้งแต่ต้นนะคะใช่ค่ะมันเหมือนกับเราประทับใจในสิ่งที่เขาเป็นแล้วมันไม่ใช่แค่โปรโมชั่นน่ะคือตอนนี้เขาก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ยังรักเรายังดูแลเราให้เกียรติเราให้เกียรติคนที่เรารักให้เกียรติครอบครัวของเรา
อืม อืม
ค่ะ
อย่างเรื่องงานแต่งนับหนึ่งหรือยังคะเริ่มวาง plan เริ่มดูดีลหรือว่าอะไร
ยังค่ะคือเอาจริงๆยิบไม่ได้ซีเรียสด้วยซ้ำว่าจะต้องมีการแต่งงานไหมคือสำหรับยิบอะคนที่เป็นคู่ชีวิตกันน่ะค่ะมันการแต่งงานเป็นแค่พิธีสำหรับยิบนะคือแต่ถ้าอยากจะมีก็ได้จะไม่มีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในพอมันมีการขอเกิดขึ้นแล้วด้วยความรู้สึกเราอะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากปฏิเสธเขา
อืม อืม
เราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะ say no เราก็เลยแบบโอเค
จ้ะ
แสดงว่า
อาจจะเป็นงานแบบเล็กๆอบอุ่น
ก็มีอันเล็กๆ
แน่นอนยิบไม่ใช่สายแบบจัดปาร์ตี้ชวนคนเยอะๆคือคงเป็นกันเองมากๆแล้วก็งานเล็กมากๆแบบก็คงสไตล์ฝรั่งอะค่ะครอบครัวประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แสดงว่างานมั่นที่ผ่านมาเราก็ได้เจอครอบครัวเขาไหมหรือว่า
ไม่ใช่ค่ะคือยังไม่มีงานหมั้นด้วยซ้ำค่ะคือขอก็คือเป็นการแบบขอกันแบบ2คนแล้วจากนั้นก็บอกทางผู้ใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
มองภาพตัวเองหลังแต่งงานไว้ยังไงบ้างอะ
ทาง
ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เลยค่ะไม่คิดเหมือนกันว่าอยู่ดีๆจะมีวันนี้
เออต้องดูฤกษ์ดูยามไหมคะหรือว่าแบบ
เออ ไม่ค่ะคือด้วยความที่เขาเป็นต่างชาติด้วยอะค่ะเป็นฝรั่งด้วยแล้วตัวยิบก็ค่อนข้างชิลอยู่แล้วด้วยคือเอาตามความสบายใจเอาตามความสะดวกกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็มาแจ้งกัน
ใช่ค่ะ
ทางครอบครัวเราก็คือต้อนรับนิโคลัสตั้งแต่แรกที่คบกันเลยไหม
ค่อนข้างเป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าเขาก็เหมือนกับเขาน่ารักกับคุณพ่อคุณแม่ยิบมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนที่ยังไม่คบกันเลยด้วยซ้ำแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่คบเราแล้วหลังจากนั้นเขาก็ยังน่ารักกับพ่อแม่เราอยู่ซึ่งยิบว่ามันแบบเราชอบ
อย่างช่วงที่เขาป่วยแอบกังวลไหมคะว่าความจำในส่วนไหน
เออ
ช่วงที่ป่วยกังวลมากกังวลไปหมด
จะหาย
เออ
ค่ะเพราะว่าทางคุณหมอก็บอกว่าให้เตรียมใจไว้เลยว่าเขาอาจจะจำไม่ได้หรือเขาอาจจะ
อืม อืม
กลับมาแล้วเป็นคนละคนไปเลย
อืม
ค่ะ
แล้วอย่างตอนนี้
ใจตอนนั้น เป็นยังไงบ้างใจเรา
ก็ตอนนั้นก็ พยายามปิดเงียบที่สุด
อืม
ค่ะแต่ก็ไปทำงานปกติแต่ก็ไม่ค่อยปกติก็แย่สภาพจิตใจก็แย่แต่
ก็ต้อง
เคยแย่
ก็อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแต่เราเต็มที่แล้วเราทำดีที่สุดแล้วใน
แต่อย่างตอนนี้อาการเขาดีขึ้นแบบ100%ไหมคะหรือว่ามันยัง
ดีขึ้นมากมากๆค่ะในเรื่องของความจำคือประมาณ90กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเลยด้วยซ้ำ
อืม มีตรงไหนที่แบบว่า
ยังจำไม่ได้
มันหายไปเออ
อาจจะยังมีการแบบเจ็บตามเป็นส่วนของ physical มากกว่า
เออ
ประมาณนั้นค่ะ
แต่ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับว่าแบบไม่อยากจะได้ไม่กลับไปเป็นอีกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆการเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นยิบว่ามันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับเราทั้งคู่นะคะมันทำให้เขาก็โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ระวังมากขึ้นด้วย
อืม อืม
ค่ะคิดเยอะขึ้นซึ่งก็ในเรื่องร้ายๆก็มีเรื่องที่